สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนและทำความเข้าใจเกี่ยวกับยารักษาโรคทางจิตเวชกันใหม่อีกครั้ง ผู้ป่วยจิตเวชบางครั้งไม่ได้เผชิญเพียงความทุกข์จากความคิดหรืออารมณ์ แต่ยังต้องการเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยให้พวกเขากลับคืนสู่ชีวิตประจำวันได้ นั่นก็คือ ยารักษาโรคทางจิตเวช
ฉันยังได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะช่วงกลางวัน มันดังอยู่ในหัวของฉันไม่หยุดเลย เหมือนคอยตามหลอกหลอน ยิ่งฉันพยายามฟัง หรือพยายามไม่สนใจ มันก็ยิ่งชัดขึ้น และทำให้ฉันหงุดหงิดมากขึ้นทุกที มันไม่เคยหายไปเลยจริง ๆ
อาการที่ผู้ป่วยเล่ามาเป็นลักษณะของอาการประสาทหลอน ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสม อาจส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันมากเลย ยารักษาโรคทางจิตเวชจึงไม่ใช่แค่ตัวยา แต่เป็นสะพานที่ช่วยให้ผู้ป่วยก้าวกลับสู่การใช้ชีวิตที่มีคุณค่าได้อีกครั้ง เราไปติดตาม storybook ผ่านบทละครของนักศึกษาพยาบาล ที่ทบทวนเรื่องยาทางจิตเวชที่จะนำความรู้ไปช่วยในการดูแลผู้ป่วยจิตเวชกันนะคะ
นีซ่าและคีอันสองนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 4 กำลังนั่งทบทวนบทเรียนอย่างขมักเขม้นใต้แสงไฟสลัวของห้องสมุดคืนวันศุกร์แผนผังยาจิตเวชแผ่นใหญ่กางอยู่ตรงหน้า พวกเขากำลังเตรียมตัวสอบวิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวชโดยเริ่มจากยากลุ่ม Antipsychotic Drug มาเริ่มกันที่ยากลุ่ม Antipsychotic Drug ก่อนนะ นีซ่าชี้ไปที่หัวข้อใหญ่บนแผนผัง กลุ่ม Typical Antipsychotic แบ่งเป็น 3 potency เช่น Haloperidol เป็น High potency หรือ Moderate potency เช่น Perphenazine หรือ Chlorpromazine เป็น Low potency มันออกฤทธิ์เป็น dopamine antagonist เป็นหลักเลย คีอันพยักหน้า ใช่เลย แล้วผลข้างเคียงที่สำคัญของกลุ่ม Typical ก็คือ Extrapyramidal Symptoms หรือ EPS ไง ยาที่จะเกิด EPS มาก คือยาที่เป็น High Potency ทั้ง Acute Dystonia ที่กล้ามเนื้อเกร็ง Akathisia ที่อยู่ไม่สุข แล้วก็ Pseudo Parkinsonism ที่มีอาการคล้ายพาร์กินสัน ถ้ามี acute dystonia เราก็ฉีดโคเจนตินได้เลย นีซ่าเสริมพร้อมกับขีดเส้นใต้ในสมุดโน้ตของเธอ ส่วน akathisia แนะนำให้ออกกำลังกาย ถ้าชีพจรเร็วอาจพิจารณาให้โปรพราโนลอลและ pseudoparkinsonism ก็ใช้ benztropine คีอาน พยักหน้า แล้วยังมี EPS อีกตัวคือ tardive dyskinesia อาการคือปากเคี้ยวปาก ดูดปาก และแลบลิ้นสลับไปมาตลอดเวลา ถ้าทานยาเกิน 6 เดือนแล้วมีอาการแบบนี้ต้องรีบมาพบแพทย์เลย คีอันเลื่อนนิ้วไปอีกส่วนของแผนผัง อีกผลข้างเคียงที่อันตรายมาก ๆ คือ Neuroleptic Malignant Syndrome NMS ที่มีไข้สูง กล้ามเนื้อเกร็ง heart rate ผิดจังหวะ และระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกติ นีซ่าพยักหน้าเห็นด้วย ใช่เลย NMS เป็นภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์เลยนะ ต้องรีบแจ้งแพทย์ทันที ถ้าเจออาการเหล่านี้ โดยอาการมักเกิดในสัปดาห์แรกของการรักษา หรือหลังเพิ่มขนาดยากลุ่ม antipsychotic เธอมองไปที่คีอันด้วยสีหน้าจริงจัง และต้องหยุดยาทันทีเลยนะ แล้วกลุ่ม Atypical Antipsychotic หรือ Serotonin Dopamine Antagonist SDA ล่ะ นีซ่าถาม อย่างริสเปริโดนหรือโคลซาพีน พวกนี้มีข้อดีคือลดผลข้างเคียงด้าน EPS และเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาอาการด้าน negative ได้ดีกว่า คีเอินพยักหน้า ใช่เลย แต่โคลซาพีนก็มีผลข้างเคียงที่ต้องระวังมาก ๆ คือ agranulocytosis ที่ทำให้ white blood cell WBC ต่ำกว่า 3,000 ต้องหยุดใช้ยา และต้องตรวจ white blood cell WBC ทุกสัปดาห์ในช่วงแรก โอเค ทีนี้มาต่อกันที่ยากลุ่ม antidepressant drug บ้าง นีซ่าเปลี่ยนหัวข้อ กลุ่ม tricyclic TCA อย่างอิมิปรามีน อะมิทริปไทรินเนี่ย มีฤทธิ์ anticholinergic เยอะเลยนะ ทั้งปากคอแห้ง ท้องผูก ตามัว ปัสสาวะลำบาก คีอันเสริม แถมยังทำให้ง่วงซึม น้ำหนักเพิ่ม และลด seizure threshold ได้ด้วยนะ ต้องระวังในผู้ป่วยต้อหินมุมแคบกับผู้สูงอายุที่มีประวัติdelirium ด้วย โดยเฉพาะยาอะมิทริปไทลิน ยากลุ่ม TCA นี้ ยานอร์ทริปไทลิน เกิดผลข้างเคียงน้อยที่สุด ส่วนกลุ่ม MAOI Monoamine Oxidase Inhibitors ถึงแม้จะไม่นิยมใช้แล้ว แต่ก็สำคัญที่ต้องจำเรื่องอาหาร ห้ามกินอาหารที่มีไทรามีนสูง เด็ดขาดเลยนะ ไม่งั้น Hypertensive Crisis แน่ ๆ พวกกล้วย ชีสเก่า ไวน์ เบียร์ โยเกิร์ต ต้องเลี่ยงเลย นีซ่า เน้นย้ำ คีอันพยักหน้า แล้ว SSRI หรือ Selective Serotonin Reuptake Inhibitors ล่ะ กลุ่มนี้เป็นที่นิยมกว่า เพราะผลข้างเคียงน้อยกว่า TCA เยอะเลย แต่ก็ยังมีผลข้างเคียงที่ต้องระวังนะ เช่น Serotonin Syndrome ถ้าใช้ร่วมกับยาบางตัว หรือความต้องการทางเพศลดลง และอยากอาหารลดลง เช่น ยาฟลูออกเซทีน ฟลูออกซามีน ยากลุ่มนี้ปรับเฉพาะสารสื่อประสาทเซโรโทนิน
จบไปแล้วสำหรับยากลุ่ม Antipsychotic Drugs และยากลุ่ม Antidepressant ต่อไปเป็นยากลุ่ม Mood Stabilizer ผ่าน storybook ของอรุณีและแพรวา นักศึกษาพยาบาลไปติดตามกันค่ะ
อรุณีและแพรวา นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 4 กำลังเตรียมตัวสอบใหญ่ วิชาการพยาบาลสุขภาพจิตและจิตเวช คืนนี้พวกเธอนัดกันมาทบทวนเรื่องยาควบคุมอารมณ์ ซึ่งเป็นหัวข้อที่ซับซ้อน และต้องจำรายละเอียดเยอะมาก มาเริ่มที่ยาควบคุมอารมณ์ Mood Stabilizer Drugs หรือ Antimanics กันก่อนดีกว่าเนอะ แพรวาเสนอพลางเปิดตำรา ยาพวกนี้สำคัญมากในการรักษาโรคอารมณ์สองขั้วหรือ Bipolar Disorder มันช่วยให้อารมณ์คงที่ทั้งระยะคลุ้มคลั่ง เมเนียและซึมเศร้า โดยไม่ทำให้อาการแย่ลง และยังป้องกันการกลับเป็นซ้ำได้ด้วย อรุณีพยักหน้ายาที่นิยมใช้ในไทย ก็มีลิเธียมคาร์บอเนต และอาจใช้ร่วมกับยากันชักบางตัว anticonvulsant drugs อย่าง valproate carbamazepine และ lamotrigine มาดูลิเธียมคาร์บอเนตก่อนนะ ข้อบ่งใช้หลักๆก็คือ bipolar disorder mania type อาการย้ำคิดย้ำทำ อาการก้าวร้าวรุนแรง และพฤติกรรมต่อต้านสังคม ก่อนให้ยาลิเธียมต้องตรวจทั้งการทำงานของไต ครีเอตินีน BUN ไทรอยด์ฮอร์โมน คลื่นหัวใจ และหลังได้รับยาเจาะลิเธียมเลเวลทุกสัปดาห์ หลังกินยา 12 ชั่วโมง ค่าปกติคือ 0.6 ถึง 1.2 MEQ และหลังได้รับยา 1-2 สัปดาห์ อาจมีปากแห้งคลื่นไส้อาเจียนมือสั่นท้องเสีย ให้คำแนะนำสังเกตอาการต่อสำหรับการดูแลป้องกันภาวะพิษก็สำคัญมาก ดื่มน้ำ 6-8 แก้ว กินอาหารรสเค็มเล็กน้อย เลี่ยงที่ร้อนจัดหรือออกกำลังกายหนัก ถ้าท้องเสียดื่ม ORS ทันที ถ้าลิเธียมเลเวลสูงกว่า 2.00 MEQL หรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนตลอดเวลา กล้ามเนื้อกระตุก ความดันโลหิตต่ำต้องหยุดยาทันที และรายงานแพทย์นะ แพรวาย้ำเตือนด้วยสีหน้าจริงจัง ต่อไป Valproic acid หรือเดปาคิน อรุณีเปลี่ยนหัวข้อ ใช้ในผู้ป่วยเมเนีย ระยะเฉียบพลันที่ไม่ตอบสนองต่อลิเธียม ข้อห้ามคือ severe AV block โรคตับรุนแรง และควรเลี่ยงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์เพราะอาจทำให้เด็กพิการทางสมองได้ ผลข้างเคียงก็มีคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย ง่วงซึม มือสั่นเดินเซ และที่น่ากลัวคือ มีผลต่อตับและตับอ่อน การเจาะดูระดับยาในเลือด ควรทำในวันที่ 4 โดยห่างจากยามื้อสุดท้าย 12 ชั่วโมง ระดับยาที่ได้ผลในการรักษาอยู่ระหว่าง 50 ถึง 125 MEQ ยาตัวต่อไป คาร์บาเมสพีน อาจทำให้เกิด Stevens Johnson syndrome หรือ Toxic Epidermal Necrosis พบมีผื่นขึ้นเยื่อบุตาจมูกปาก บริเวณอวัยวะเพศ แพรวาเสริม และลาโมทริจิน ใช้ในการรักษาระยะยาวเพื่อป้องกันการกำเริบของช่วงซึมเศร้า ในโรคอารมณ์สองขั้ว เอาล่ะ ยากลุ่ม Mood Stabilizer ก็ประมาณนี้เนอะ อรุณีสรุป ต่อไปเป็นยากลุ่มยาคลายกังวล และยานอนหลับ Anti-Anxiety and Hypnotic Drugs กันดีกว่ายาพวกนี้ใช้รักษาอาการวิตกกังวล มีฤทธิ์ทำให้ประสาทสงบลดความวิตกกังวล ความกระวนกระวายอาการตื่นเต้น หรือคลายเครียดได้ แพรวาชี้ไปที่mapping สรุปบนโต๊ะ ยาคลายกังวลที่นิยมใช้ เช่น ไดอาเซแปม โลราเซแปม ผลข้างเคียงที่พบบ่อย คือ ง่วงนอนปวดศีรษะ เวียนศีรษะสับสน มึนงงแขนขา ไม่มีแรง เดินเซกล้ามเนื้อ อ่อนเพลีย อรุณีเสริม ดังนั้นต้องแนะนำผู้ป่วยไม่ควรขับรถ ทำงานกับเครื่องจักรระมัดระวังอุบัติเหตุการหกล้ม และให้เคลื่อนไหวช้าๆ จากท่านอน เป็นนั่งหรือยืน ถ้าวิงเวียนศีรษะ ที่สำคัญคือยาพวกนี้อาจเสพติดได้ ถ้าใช้เป็นเวลานานทำให้เกิดอาการดื้อยาและติดยาได้ แพรวาย้ำ หากใช้เป็นระยะเวลานาน แล้วหยุดยาเอง อาจเกิดอาการมือสั่นหงุดหงิดกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ หรือแม้กระทั่งเกิดอาการประสาทหลอนได้เลยนะ ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยา และไม่ควรหยุดยาปรับลด หรือเพิ่มยาเองเด็ดขาด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราได้ทบทวนยาที่ใช้รักษาผู้ป่วยจิตเวชไป 4 กลุ่มแล้ว คือ 1. ยารักษาอาการทางจิต หรือ antipsychotic drugs 2. ยารักษาอารมณ์เศร้า หรือ antidepressant drugs 3. ยาควบคุมอารมณ์ หรือ mood stabilizer drugs และ 4. ยาคลายกังวลและยานอนหลับ หรือ anti-anxiety and hypnotic drugs ต่อไปเป็นยาลดอาการข้างเคียงของยารักษาโรคจิต หรือ anticholinergic หรือ anti-Parkinson drugs ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
ณมุมสงบของห้องสมุดมหาวิทยาลัยจันทิมา และปัญญาสองนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 4 กำลังก้มหน้าก้มตา อยู่กับตำราเรียนกองโต วันนี้พวกเขามีภารกิจสำคัญคือ การทบทวนเรื่องยากลุ่มหนึ่งที่ซับซ้อน แต่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการดูแลผู้ป่วยจิตเวช ปัญญาชี้ไปที่แผนผังยาที่พวกเขาสร้างขึ้น จันทิมาดูนี่สิ ยาที่เรากำลังจะทบทวนวันนี้คือ ยากลุ่มที่ใช้เพื่อป้องกันและลดอาการข้างเคียง โดยเฉพาะอาการ EPS ที่เกิดจากการใช้ยารักษาโรคจิต หรือ Antipsychotic Drugs จันทิมาพยักหน้าเห็นด้วย จันทิมาหยิบปากกาขึ้นมาวงกลมชื่อยาบางตัวบนแผนผัง ตัวอย่างยาในกลุ่มนี้ที่เราควรรู้จักก็มี Trihexyphenidyl ซึ่งมีชื่อการค้าอย่าง ACA Arte Benz Benzhexol นอกจากนี้ก็ยังมีเบนสโทรพีนหรือโคเจนติน และดิเฟนไฮดรามีนหรือเบนาดริลด้วยนะ เธอกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ปัญญาอธิบายกลไกการออกฤทธิ์อย่างละเอียด จำได้ไหมว่า ยารักษาโรคจิตไปยับยั้งโดปามีน receptor ในสมอง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทำให้โดปามีนและอะเซทิลโคลีนไม่สมดุลกัน คือมีอะเซทิลโคลีนมากเกินไป และขาดโดปามีน เขาใช้มือประกอบท่าทาง จันทิมาเสริมใช่แล้ว และยากลุ่มนี้ก็จะเข้ามาช่วยลดอะเซทิลโคลีน และเพิ่มโดปามีน เพื่อให้สารทั้งสองสมดุลกันอีกครั้ง พอสมดุลแล้วอาการปาร์กินสันก็จะทุเลาลง เช่น โคเจนติน 1-2 มิลลิกรัม IM ช่วยลด acute dystonia ส่วน trihexyphenidyl ก็ช่วยลดอาการ EPS อย่าง parkinsonism ได้ดีเลย แต่ยาเหล่านี้ก็มีผลข้างเคียงนะ ปัญญาเตือน ผลข้างเคียงที่สำคัญคือ anticholinergic effects anticholinergic effects เช่น ปากแห้งตาพร่าท้องผูกปัสสาวะลำบาก โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ เราต้องแนะนำให้ผู้ป่วยจิบน้ำบ่อยๆ ระวังโพลิดิปเซีย และตรวจสอบการปัสสาวะด้วย จันทิมาเสริมต่อ ใช่เลย และยังต้องแนะนำให้ออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีกากใย เพื่อลดอาการท้องผูกด้วยนะ ส่วนใหญ่แล้วอาการเหล่านี้ไม่รุนแรง แต่ผู้ป่วยมักกังวล เราต้องให้คำแนะนำถึงความจำเป็นของยาเพื่อลด EPS จากยากลุ่ม Antipsychotic ปัญญาอ่านจากแผนผังต่อผลข้างเคียงอื่นๆ ก็มี sedation drowsiness dizziness ซึ่งต้องระวังอุบัติเหตุ หลีกเลี่ยงการใช้เครื่องจักร และ orthostatic hypotension เราต้องตรวจวัดความดันโลหิตสม่ำเสมอ และแนะนำการเปลี่ยนอิริยาบถอย่างระมัดระวัง จันทิมาพับแผนผังเก็บอย่างเรียบร้อย แล้วถ้าลืมรับประทานยาล่ะ เราต้องแนะนำให้รับประทานทันทีที่นึกได้ แต่ต้องห่างจากมื้อต่อไปอย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะ ห้ามรับประทานยาเป็น2เท่าในมื้อเดียวเด็ดขาด เธอเน้นย้ำ ปัญญายิ้มถูกต้องเลย และที่สำคัญคือ ข้อควรระวังเราต้องเตือนผู้ป่วยให้ระวังอุบัติเหตุ สังเกตการเปลี่ยนแปลงของสายตา ถ้ามีอาการตาพร่าและง่วงซึม อ่อนเพลีย และที่สำคัญคือ ไม่ควรขับรถยนต์ หรือใช้ของมีคมเด็ดขาด เขาปิดหนังสือ เอาล่ะ เรามาทำแบบทดสอบความเข้าใจกันหน่อยดีกว่า ข้อ 1 ผู้ป่วยหลังทานยาริสเปริโดน มีมือสั่นเดินลำบากแพทย์สั่งยาไทรเฮกซิเฟนิดิล เพื่อจัดการกับผลข้างเคียงที่พบบ่อยพยาบาล ควรให้คำแนะนำข้อใดเป็นอันดับแรกกให้ดื่มน้ำมากๆ เพื่อลดอาการปากแห้ง ขอทานอาหารมีไขมันสูง เพิ่มพลังงานคอเปลี่ยนลุก นั่งรวดเร็วกระตุ้น การไหลเวียนโลหิต งอจิบน้ำบ่อยๆ แต่ระวังภาวะน้ำเกิน ข้อ 2 พยาบาลดูแลผู้ป่วยภาวะ orthostatic hypotension จากยาเบนสโทรพีน เพื่อลดอาการ EPS พยาบาลควรให้คำแนะนำอย่างไรกหลีกเลี่ยงการลุกยืน ขอนอนราบทันที เมื่อมีอาการเวียนศีรษะ ขอรับประทานอาหารเค็ม เพื่อเพิ่มความดันโลหิต งอเปลี่ยนอิริยาบถอย่างช้าๆ และตรวจวัดความดันโลหิตอย่างสม่ำเสมอ ข้อ 3 หลังผู้ป่วยทานยาฮาโลเพริดอลได้ 3 เดือน มีอาการกล้ามเนื้อแข็งเกร็ง rigidity สั่น tremor เคลื่อนไหวช้า bradykinesia เดินไม่แกว่งแขน พูดไม่คล่องเพราะลิ้น ขากรรไกรแข็งควรดูแลผู้ป่วยอย่างไร กหยุดยาทันที ขอแนะนำออกกำลังกาย ทำงานบ้านคอดูแลให้ได้รับยาโปรพาโนลอล งอดูแลให้ได้รับยาไทรเฮกซิเฟนิดิล ACA เฉลยแบบทดสอบข้อ 1 เฉลย งอแนะนำให้จิบน้ำบ่อยๆ แต่ระวังการดื่มน้ำมากเกินไป และระวังอุบัติเหตุจากการมองเห็นไม่ชัดคำอธิบาย ยาไทรเฮกซิเฟนิดิลมีผลข้างเคียงแบบ anticholinergic effects ที่ทำให้ปากแห้งและตาพร่า ดังนั้นการจิบน้ำบ่อยๆ จะช่วยลดอาการปากแห้งได้ดีกว่าการดื่มน้ำในปริมาณมากครั้งเดียว ซึ่งอาจนำไปสู่โพลิดิปเซียได้ ข้อ 2 เฉลย งอแนะนำให้เปลี่ยนอิริยาบถอย่างช้าๆ และตรวจวัดความดันโลหิตอย่างสม่ำเสมอ คำอธิบาย orthostatic hypotension คือภาวะความดันโลหิตลดลง เมื่อเปลี่ยนท่าจากนั่งหรือนอนเป็นยืน การเปลี่ยนอิริยาบถอย่างช้าๆ จะช่วยให้ร่างกายปรับตัวได้ทัน และการตรวจวัดความดันโลหิตอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้พยาบาลประเมิน และติดตามอาการของผู้ป่วยได้ การหลีกเลี่ยงการลุกยืน ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืน และการนอนราบทันทีอาจไม่เหมาะสมในทุกสถานการณ์ ส่วนการรับประทานอาหารเค็ม ไม่ใช่วิธีการจัดการภาวะ orthostatic hypotension ที่แนะนำในทางปฏิบัติ ข้อ 3 เฉลย งอดูแลให้ได้รับยา Trihexyphenidyl ACA คำอธิบาย อาการกล้ามเนื้อแข็งเกร็งสั่น เคลื่อนไหวช้า เดินไม่แกว่งแขน พูดไม่คล่องเพราะลิ้น ขากรรไกรแข็ง เป็นอาการของพาร์กินสันนิซึมซึ่งเป็น EPS ชนิดหนึ่ง
หลังจากได้รับชมยาทางจิตเวชทั้ง 5 กลุ่ม ผ่าน storybook แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เนื้อหาต่อไปเป็น storybook การทบทวนความรู้ทั้งหมด ในรูปแบบของการถามตอบ ผ่านตัวละครณลินและรลิดา ไปติดตามกันค่ะ
นลินและรมิดา นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 4 กำลังนั่งอยู่ด้วยกันในมุมโปรดของห้องสมุดมหาวิทยาลัย หลังจากที่ได้ทบทวนความรู้เรื่อง ยาผ่าน storybook เล่มก่อน พวกเธอรู้สึกตื่นเต้น และเข้าใจเนื้อหามากขึ้นกว่าเดิมมาก รมิดาเธอว่า storybook ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องที่ยากให้ง่ายขึ้นจริง ๆ นะนลินพูดพลางยิ้ม รมิดาพยักหน้าเห็นด้วย ใช่เลยลิน ฉันรู้สึกว่ามันทำให้เรื่องยาจิตเวชที่เคยซับซ้อน กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้มากขึ้นเยอะเลย งั้นเรามาลองทำข้อสอบจริงกันดีกว่าไหม ฉันเตรียมมา10ข้อเลยนะ เราจะได้ช่วยกันวิเคราะห์ และทบทวนไปพร้อมๆกันนลินเสนอ นลินอ่านข้อแรก ข้อ 1 ผู้ป่วยโรคจิตเภทได้รับฮาโลเปริดอล3วันเริ่มบ่นว่ามีอาการเกร็งคอเอียงหน้าตาลอยพยาบาลควรวิเคราะห์ว่าอาการนี้คืออะไรรมิดาครุ่นคิด ฮาโลเปริดอลเป็นยา high potency แล้วอาการเกร็งคอตาลอยนี่มันคือ Acute Dystonia รมิดาตอบอย่างมั่นใจ ใช่เลย เมื่อเกิดเร็วภายใน 1-7 วันหลัง เริ่มยาต้องรักษาด้วย anticholinergics คือยา โคเจนติน ฉีดนลินเสริม พร้อมกับเลื่อนไปข้อถัดไป ข้อ 2 ผู้ป่วยที่ได้รับโคลซาพีนมา 2 เดือน ตรวจ CBC พบ WBC White Blood Cell เท่ากับ 2,500 ต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร พยาบาลควรวิเคราะห์แนวทางที่ถูกต้องคืออะไร โคลซาพีนกับ White Blood Cell WBC ต่ำกว่า 3,000 นี่อันตรายมากนะ ต้องหยุดยาและรายงานแพทย์ทันที เพื่อป้องกัน agranulocytosis นลินอธิบายอย่างจริงจัง รามิดาพยักหน้าสำคัญมากจริงๆ ข้อ 3 ผู้ป่วยซึมเศร้ารับยา เฟโนซีน MAOI แล้วไปรับประทานชีสเก่าและไวน์แดง1ชั่วโมง ต่อมามีความดันโลหิตสูง ปวดศีรษะรุนแรง ควรวิเคราะห์ว่าเกิดจากสาเหตุใด อันนี้ชัดเลย Hypertensive Crisis จากไทรามีนในชีสกับไวน์แดง เพราะ MAOI ห้ามกินอาหารพวกนี้รมิดาตอบอย่างรวดเร็ว เก่งมาก ข้อ 4 ผู้ป่วยที่ใช้ลิเธียม 2 สัปดาห์ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน กล้ามเนื้ออ่อนแรง พูดไม่ชัด ตรวจระดับยา 1.8 MEQ ลิเธียมอยู่ในระดับใด ลิเธียม therapeutic range คือ 0.6 ถึง 1.2 MEQ ถ้า 1.8 นี่คือเป็นพิษเล็กน้อย mild อาการคลื่นไส้อาเจียนก็ตรงเลย ต้องสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด ติดตามระดับซีรัมลิเธียมให้ดื่มน้ำและเกลือในระดับสม่ำเสมอ รมิดาพยักหน้าเห็นด้วย ถูกต้องเลย ข้อ 5 ผู้ป่วยที่ได้รับฟลูออกเซทีนร่วมกับลิเธียม มีไข้สูงเหงื่อออก กล้ามเนื้อกระตุกสับสนเป็นภาวะใด SSRIs บวกลิเธียมแล้ว มีไข้สูงสับสนกล้ามเนื้อกระตุกเซโรโทนินซินโดรมชัวร์รมิดาตอบอย่างมั่นใจ ใช่แล้ว เกิดจากเซโรโทนินมากเกินไป ข้อ 6 พยาบาลดูแลผู้ป่วยที่ได้รับฮาโลเพริดอลและมีอาการกระสับกระส่ายเดินไปมานั่งไม่นิ่ง ควรตีความว่าเป็นผลข้างเคียงแบบใด กระสับกระส่ายอยู่นิ่งไม่ได้คือ akathisia เมื่อเกิด 2-3 สัปดาห์แรก หลังได้รับยา นลินตอบ ถูกต้อง ข้อ 7 ผู้ป่วยซึมเศร้าได้รับยาอะมิทริปติไลน์มีคอแห้งมองไม่ชัดปัสสาวะลำบาก คือผลข้างเคียงใดรมิดาอ่านต่อ ข้อ 8 ผู้ป่วยหลังได้ยาฮาโลเพริดอลมีไข้สูงกล้ามเนื้อเกร็งสับสน ความดันโลหิตผิดปกติ ควรวิเคราะห์ว่าเป็นภาวะใด ข้อ 7 คือ anticholinergic effects จาก TCA ส่วนข้อ 8 ไข้สูง กล้ามเนื้อเกร็งสับสนในผู้ป่วยที่ได้ haloperidol นี่มัน NMS Neuroleptic Malignant Syndrome ชัดๆ เลย ต้องหยุดยากลุ่ม antipsychotic ทันทีเลยนะนลินตอบ 2 ข้อรามิดาบอก เยี่ยมมาก ต่อไปข้อ 9 ผู้ป่วยที่ใช้คาร์บาเมสพีนบ่นว่ามีผื่นขึ้นเยื่อบุตาจมูกปาก ควรวิเคราะห์ว่าเป็นอาการข้างเคียงที่ควรระวังอย่างยิ่งคือ ผื่นแดงจากคาร์บาเมสพีนคือสตีเวนจอห์นสันซินโดรมอันตรายถึงชีวิตต้องหยุดยาและส่งต่อทันที รมิดากล่าวจริงจัง และข้อสุดท้าย ผู้ป่วยซึมเศร้าได้รับฟลูออกเซทีน SSRI มา 1 สัปดาห์ แต่ยังบ่นว่าอารมณ์ไม่ดีขึ้น คำตอบที่เหมาะสมที่สุดคือข้อใด นลินบอก SSRIs อย่างฟลูออกเซทีนต้องใช้เวลา 2-3 สัปดาห์ ถึงจะเห็นผลไม่ควรรีบเปลี่ยนหรือหยุดยา ครบ 10 ข้อแล้ว เราทำได้ดีมากเลยนะนลิน รมิดาพูดด้วย รอยยิ้มกว้างใช่เลยรมิดาการได้มาทบทวน และวิเคราะห์ข้อสอบแบบนี้ทำให้เราเข้าใจเรื่องยาจิตเวชได้ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ ขอบคุณ Storybook ที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และขอบคุณที่เราได้มาช่วยกันนะนลินกล่าวอย่างมีความสุข ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความภาคภูมิใจในความรู้ที่เพิ่มขึ้น
จบไปแล้วสำหรับการสรุปยาทางจิตเวชทั้ง 5 กลุ่มที่นำเสนอผ่าน Storybook หวังว่าจะมีประโยชน์สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ